นี่คือสิ่งที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขามีกัน แต่อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่รู้ครับ มันเป็นภาวะภาวะหนึ่ง คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเข้า Flow State ได้ ใช้สมองน้อยกว่าครับ พลังงานสมองน้อยกว่า ความคิดสร้างสรรค์มากคนอื่นถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และฉลาดขึ้นกว่าคนอื่นถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอล นี่คือ The Growth Lab ครับ รายการที่จะช่วยทำให้คุณนั้นเติบโตในทุกๆด้านนะครับ เท่านี้คุณเติบโตขึ้น ที่เหลือในชีวิตคุณจะเติบโตตามครับ เช่นเงินจะเติบโตขึ้น องค์กรคุณจะเติบโตขึ้น ธุรกิจคุณจะเติบโตขึ้น ความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้นครับ ถ้าคุณเนี่ยอยากจะมีผลผลิตมากกว่าคนอื่นถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดสร้างสรรค์มากกว่าคนอื่นถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และฉลาดขึ้นกว่าคนอื่นถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามพลาด อี พี นี้เลยครับ เพราะเราจะพูดถึง Flow State ครับ Flow State เนี่ยยังไม่มีแปลภาษาไทยนะครับ แต่ผมแปลเองว่าภวังค์แล้วกัน คนที่พูดถึง Flow State แรกๆเนี่ยคือ ดอกเตอร์มีไฮ ชิกเซกมีไฮนะครับ นี่คือสิ่งที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขามีกัน แต่อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่รู้ครับ อ่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ครับ ก็คือ The วันเปอร์เซ็นต์ นี่คือบทที่สี่พอดีเลยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าวันนี้คุณอยากเข้า Flow State ได้ คุณต้องเริ่มต้นจากคุณต้องมีโฟกัสก่อนครับ ถ้าวันนี้คุณยังโฟกัสยังไม่ได้เลยนะ Flow State ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่มีทางเข้าได้เลยครับ คุณไม่สามารถเข้าสู่ภวังค์ได้ อ่ะ ทีนี้เนี่ย โฟกัส เป็นสิ่งที่หายากมากเลย สมาธิเป็นสิ่งที่คนสั้นลงเรื่อยๆ สังเกตไหมครับว่าเราจะทนอะไรนานๆไม่ได้ ใครบ้างมีอาการแบบนี้ครับ ก่อนจะดูคลิปอะไรอ่ะ คุณจะดูก่อนว่าคลิปเนี้ยยาวเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที หกสิบ นาทีนานนะผมบอกเลย คือคุณจะไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้เลยครับ เพราะว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันต้องอาศัยเวลา ถ้าในครึ่งชั่วโมงนานนะ คือชีวิตเนี้ยลงทุนก็ไม่ได้ละนะครับ เพราะมันลงทุนนี่ต้อง สิบยี่สิบ ปีเลยนะ โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะมาเพิ่มสิ่งนี้กันก่อนนั่นคือโฟกัส ทีนี้ตัวอย่างของโฟกัสที่ผมชอบมากๆเลยนะ ผมชอบเล่าเรื่องนี้เพราะว่ามันทำให้คนเห็นว่าโฟกัสนั้นมันสำคัญขนาดไหนเนาะ มันมีดินเนอร์ดินเนอร์หนึ่งเป็นดินเนอร์ที่ประเมินค่าไม่ได้ เป็นการกินข้าวที่แบบโอ้โหราคาแพงมากๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกระหว่างนะบิลเกตส์แล้วก็วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ สองคนนี้จริงๆต้องบอกว่าอายุห่างกันมากนะ หลายสิบปีนะครับ ประมาณบิลเกตส์นี่ยังอายุประมาณสักเพียงแค่ สี่สิบ ยังทำ Microsoft ใหม่ๆ Microsoft ตอนนั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลก บิลเกตส์นี่ตอนนั้นน่าจะเกือบเกือบรวยที่สุดในโลกนะครับ คุณพ่อคุณแม่บิลเกตส์เนี่ยก็จัดงานเป็นงานเลี้ยงนะครับ แล้วก็เชิญคนเก่งๆมามากมายเลย ในนั้นคือเขาเชิญวอร์เรน บัฟเฟตต์มาครับ แล้วเขาก็อยากให้บิลเกตส์เนี่ยไปเจอบัฟเฟตต์มากๆเลย แต่บิลเกตส์ด้วยความที่รู้สึกว่าเขาทำซอฟต์แวร์เนาะช่วยคนทั้งโลกเลยนะครับ สร้างนวัตกรรม กับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยซึ่งไม่มีอะไรมากเลยวันๆก็คือกระจายเงินลงทุนในไหนดีนะไม่ได้สร้าง เรียกว่าไม่ได้สร้าง value ไม่ได้สร้างคุณค่าให้คนเลย คงคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ขอร้องว่ายังไงช่วยมาหน่อยเถอะลูกแบบอย่างน้อยมาสักเจอสักชั่วโมงก็ยังดีบิลเกตส์ก็โอเค ยอมพ่อยอมแม่นะ เดี๋ยวจะแบบนั่งเครื่องบินส่วนตัวมาให้นะ <laughs> คนรวยก็คุยกันนะนะ ปรากฏว่าวันงานก็มาครับ เพราะเขาก็มาเจอวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นครั้งแรก แล้วเขาก็นั่งคุยกัน คุยไปคุยมา สองสาม ชั่วโมงก็ยังไม่กลับ จนดึกจนดื่นก็อยู่จนจบเลยนะ แปลว่าถูกคอใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยในงานปาร์ตี้เนี้ยมันมีจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือ คุณพ่อคุณแม่บิลเกตส์นี่คือก็ฉลาดมากนะครับ เขามีคำถามคำถามหนึ่งถามคนทั้งงานเลย ซึ่งทั้งงานนี่คือเก่งทุกคนนะ ให้แต่ละคนเนี่ยเขียน ลงในกระดาษแผ่นหนึ่งเล็กๆ ให้เขียนคำคำเดียวเลยว่าคุณมาถึงจุดนี้ได้ยังไง คำนั้นคืออะไร อ่ะ ผมก็ถามคุณเหมือนกัน คุณว่าถ้าผมให้คุณเขียนได้แค่คำหนึ่งอ่ะ คุณมาถึงวันนี้ได้ด้วยคำคำว่าอะไร แชร์ข้างล่างได้ไหมครับ ทุกคนก็ได้กระดาษแล้วทุกคนก็เขียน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 ไม่มีใครรู้กันเลยนะ ต่างคนต่างเขียนต่างคนต่างเขียน คุณพ่อคุณแม่บิลเกตส์ก็เปิดทีละคำทีละคำแล้วก็พูดนะ พูดทีละคำ แต่ว่าสิ่งที่มันแบบน่าทึ่งมากแล้วซึ่งผมก็ยังทึ่งถึงทุกวันนี้เลยนะ เวลาเล่าเรื่องนี้คือทั้งบิลเกตส์แล้วก็บัฟเฟตต์เขียนคำเดียวกัน แต่ไม่ได้เคยนัดหมายกันมาก่อนเลยนะ เพิ่งเจอกันวันแรกเลย ทั้งคู่เขียนคำว่าโฟกัสครับ บัฟเฟตต์บอกว่าผมเนี่ยมีวันนี้ได้เพราะผมโฟกัส บิลเกตส์จะบอกว่าผมมีวันนี้ได้ก็เพราะว่าผมโฟกัส คุณว่าโฟกัสสำคัญไหมครับบอกเลยสำคัญมากวันนี้ถ้าคุณไม่สามารถที่จะโฟกัสอะไรได้นานๆเนาะอยู่กับสิ่งที่เราอยากได้นานๆ สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี นี่ผมบอกนี่คือโฟกัสครับ แล้วคุณจะเพิ่มโฟกัสได้ยังไง ถ้าคุณอยากจะเพิ่มโฟกัส และคุณอยากจะเข้า flow state ได้นะ อันดับแรกเลย หนึ่งคือเป้าหมายคุณต้องชัดเจนก่อน เท่านี้ก็เป้าหมายคุณไม่รู้ว่าคุณทำไปเพื่ออะไรนะ เช่นอยากร่ำรวย อยากจะมีธุรกิจขนาดใหญ่ อยากจะทำเพื่อสังคม อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น ต้องเห็นภาพนั้นชัดเจนก่อน แล้วที่เหลือระหว่างทางคุณจะโฟกัสได้นะครับอ่ะอันที่สองคือ prioritize ก็คือคุณจะสามารถจัดลำดับความสำคัญชีวิตได้ว่าอะไรคุณจะทำก่อน อะไรคุณจะทำทำหลังนะครับนะ ข้อสามคือสมาธิครับ เท่านี้คือคุณมีสมาธิหรือคุณมีสติ มันจะช่วยทำให้คุณโฟกัสได้มากขึ้น เหมือนกับคุณท่องล่องเรือ แล้วคุณก็จะไปเกาะเนี้ยนะครับ ระหว่างทางก็เจอแบบคลื่นพายุเมฆฝนมากมายเลย แต่ฉันจะไปเกาะเนี้ยยังไงฉันจะไปเกาะเนี้ยคือโฟกัส ระหว่างทางเนี่ยคุณต้องมีสติ สติไม่มีโฟกัสไม่มีนะครับ ต่อมาเนี่ยคือข้อสี่ คุณต้องสร้างบรรยากาศให้สอดคล้องครับ เพราะว่าถ้าวันนี้คุณพึ่งเพียงแค่สติอย่างเดียว ภาษาอังกฤษเรียกว่า will power นะ คือมันมันเหมือนพลังใจอ่ะ มันมีหมดได้ ตื่นมาทุกวันมีพลังใจเต็มร้อยเลย แต่วันหนึ่งมันถูกใช้ไปทุกวันทุกวัน กลับมาถึงบ้านมันก็หมดละนะครับ เพราะมันถูกใช้ระหว่างวันเยอะเนาะ คล้ายๆเหมือนเล่นกล้ามอ่ะ คุณคุณยกไป สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง คุณต้องเมื่อย สุดท้ายคุณต้องปล่อยเวท เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมาสร้างบรรยากาศให้มันสอดคล้อง เช่นยกตัวอย่างนะง่ายๆ เช่น ถ้าวันนี้คุณอยากลดน้ำหนัก แทนที่คุณจะใช้พลังใจว่าฉันจะไม่กินของในตู้เย็น ฉันจะไม่กินขนม ฉันจะไม่กินพิซซ่า ฉันจะไม่กินนู่นกินนี่อะไรเงี้ย เปลี่ยนใหม่สร้างบรรยากาศด้วยการ ไม่ต้องซื้อมาตั้งแต่แรก อันนี้คุณก็จะไม่ต้องใช้พลังใจจริงไหมครับอ่ะตัวอย่างนี้ผมชอบมาก ผมจำไม่ได้ผมได้จากที่ไหนมา สมมติว่าคุณอยากจะอ่านหนังสือมากขึ้น คุณสังเกตไหมครับว่าบ้านทุกบ้านออกแบบมาเหมือนกัน คือโซฟาหันหน้าเข้าทีวี ทุกบ้านเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดหรือบ้านจริงไหมพอคุณกลับบ้านมาแล้วคุณนั่งลงบนเก้าอี้ปุ๊บ มันหันหน้าเข้าทีวี คุณว่าคุณดูอะไรครับ โอกาสที่คุณจะเปิดทีวีดูก็สูงจริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใหม่ เอาทีวีออกแล้วเอา shelf หนังสือมาวางแทน โอกาสที่คุณจะหยิบหนังสือก็จะมากขึ้นจริงไหมครับ นี่คือตัวอย่างการสร้างบรรยากาศ ข้อ ห้า เรียนรู้ที่จะปฏิเสธครับ มันมีประโยคนึงของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะเขาบอกไว้ว่า คุณรู้ไหมว่าความแตกต่างระหว่างคนประสบความสำเร็จ กับคนประสบความสำเร็จมากคืออะไรคำตอบคือ คนประสบความสำเร็จอย่างมากปฏิเสธเก่งกว่าครับ เพราะว่ายิ่งคุณเก่งขึ้นเท่าไหร่ จะยิ่งมีคนเข้าหาคุณมากขึ้นเท่านั้นใช่ไหมครับ อยากให้คุณไปช่วยงานนั้นงานนี้ อยากให้คุณไปบรรยายที่นั่นที่นี่ อยากให้คุณไปช่วยงาน อยากให้คุณไปทำงาน หรือถ้าคุณเป็นพนักงานประจำที่เก่ง คนก็จะเข้ามาหาคุณ อยากจะให้คุณไปทำงานด้วย คีย์คือ ถ้ามันไม่ใช่คุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธครับ ข้อ หก ครับ อ่านหนังสือ มันมีวิจัยว่าคนอ่านหนังสือเนี่ยจะมีสมาธิที่ดีกว่าคนไม่อ่านหนังสือนะครับ อ่านหนังสือกับโซเชียลมีเดียสมองต่างกันเยอะมากเลย ดูโซเชียลมีเดียเนี่ยสมองทำงานอีกแบบนึงเลยนะครับ มันคือ passive คือ แต่ถ้าอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็น active ก็คือสมองคุณต้องทำงาน มันเป็นการฝึกทั้งได้ทั้ง ไอ คิว และได้ทั้ง อี คิว ครับ อ่านหนังสือเนาะโอเค ข้อ เจ็ด คือ multitask ครับ multitasking เป็นอะไรที่ไม่ work เลยนะครับ คนชอบคิดว่าทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้คือคือเก่งไม่ใช่นะครับ multitasking มันทำลายสมองด้วยนะครับ และช่วยทำให้คุณสมาธิสั้นลงด้วยครับ สมองมนุษย์ไม่สามารถทำหลายอย่างพร้อมกันได้นะครับ อย่าเข้าใจผิดเนาะ สมองมนุษย์เนี่ยทำได้ทีละอย่าง ถ้าผมเปรียบเหมือนไฟฉายโอเคนี่คือไฟฉาย หน้าที่สมองทำได้อย่างนี้คือ สองที่เดียวที่ปุ๊บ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  หรือเปรียบเหมือนพนักงานดับเพลิงแล้วกันเนาะนึกภาพนะเขาส่องน้ำเจาะเขาเรียกอะไรฉีดน้ำได้ทีละที่ นั่นน่ะสมองทำได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ แต่คนส่วนมากชอบคิดว่าฉันทำหลายอย่างพร้อมกันได้ จริงๆไม่ใช่ การที่คุณทำหลายอย่างคือ มันไม่ใช่ทำหลายอย่าง มันทำทีละอย่าง เพียงแต่ว่ามันสับไปสับมาใช่ไหมฉีดน้ำไปกลับมา ฉีดนี้ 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 ฉีดนี้กลับไปวนอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้สมองคุณเหนื่อยสังเกตไหมครับ กลับบ้านมาคุณก่อนล้าทำอะไรไม่นานคุณก็ล้า เพราะคุณ multitask ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัดทำอะไรทีละอย่างครับ เลิกคิดว่าทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้ฉันคือเก่ง ฝึกทำ single task คือทำอย่างเดียว แต่ทำอย่างเดียวให้มันดี และทำอย่างเดียวจบแล้วไปทำอย่างที่ สอง สาม สี่ โอเคไหมครับ ข้อ แปด ครับ กินดีออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าวันนี้ไอ้พวกนี้ขาดไป คุณก็จะโฟกัสได้ไม่ค่อยดี นึกภาพนะ นอนน้อยโฟกัสได้ไหมไม่ได้ กินไม่ดีโฟกัสไม่ได้นะครับ ไม่ออกกำลังกายร่างกายไม่แข็งแรง คุณก็โฟกัสไม่ได้ อยากจะโฟกัสได้ร่างกายต้องแข็งแรงนะครับ และข้อ เก้า คือกฎค่าเฉลี่ยครับ เท่านี้รอบๆตัวคุณมีแต่คนที่โฟกัสได้ดีกว่าคุณ คุณก็จะโฟกัสได้ดีมากขึ้น ข้อ สิบ สุดท้ายคือทำเก้าข้อแรกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆคุณจะโฟกัสได้มากขึ้นได้มากขึ้น และคุณจะค่อยๆเข้าสู่ Flow State ได้อ่าโอเค อย่างที่บอกครับ มันเป็นภาวะภาวะหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณนะ คนอื่นสมมติคนอื่นทำงาน ห้า วันเหมือนกัน ได้ output สมมตินะ เท่ากับ หนึ่ง คุณทำห้าวัน คุณจะได้ output เท่ากับ ห้า คือโตกว่าเขา ห้า เท่า ความคิดสร้างสรรค์เหมือนกัน สมมติให้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงคิดเหมือนกัน คนทั่วไปคิดออกมาได้ หนึ่ง คุณจะคิดได้ สี่ ความคิดสร้างสรรค์คุณจะมากกว่าคนอื่น สี่ เท่า เรื่องของการเรียนรู้เหมือนกัน ถ้าคนอื่นต้องใช้เวลาเรียนรู้ สี่ วัน ถึงจะเข้าใจหนึ่งเรื่อง คุณอาจจะใช้เวลาเพียงแค่ สอง วัน เพราะนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเข้า Flow State ได้ มันจะเกิดสิ่งเหล่านี้นะครับ หลายคนก็จะคิดว่าคนเข้า Flow State ได้แปลว่ามันต้องใช้สมองมากขึ้นใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ มันมีการวิจัยแล้วเอาสมองของคนที่เข้า Flow State ได้บ่อยๆ ไปเข้า เอ็ม อาร์ ไอ เทียบกับคนทั่วไป ผลปรากฏว่าคนที่เข้า Flow State ได้บ่อยๆ นั้นใช้สมองน้อยกว่าครับ พลังงานสมองน้อยกว่า อีกอันนึงเมื่อคุณเข้า Flow State ได้ ฮอร์โมนความสุขมันจะหลั่งครับ นั่นคือคีย์เลยนะ อะไรก็ตามที่ฮอร์โมนความสุขหลั่ง คุณจะอยากทำสิ่งนั้นเยอะๆ จริงไหมครับ เช่น ถ้าวันนี้คุณมีเพื่อนเป็นนักวิ่ง คุณจะสังเกตใช่ไหมว่าทำไมมันไปวิ่งบ่อยจังวะ เพราะว่าเมื่อเขาวิ่งเขาได้ฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอนโดรฟินครับ เขาก็เลยอยากไปวิ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า มนุษย์จะทำสิ่งที่มีความสุขเท่านั้นใช่ไหมครับ และนั่นแหละคือฮอร์โมนความสุข มาตัวอย่างแย่ๆบ้าง ทำไมบางคนชอบดื่มเหล้า หรือบางคนชอบสูบบุหรี่ หรือบางคนชอบสูบกัญชา เพราะมันได้ฮอร์โมนเหมือนกันก็คือโดปามีนครับ ได้ได้ฮอร์โมนความสุขปุ๊บก็เลยอยากเคยทำสิ่งนั้นซ้ำๆ มันเลยทำให้คนติดยาเสพติดเนื่องไหมครับ เพราะว่าฮอร์โมนความสุขก็เกิดได้เหมือนกันในเรื่องที่แย่ๆอ่ะเวลาคุณเข้า flow state ได้เนี่ยฮอร์โมนความสุขก็หลั่งเหมือนกัน มันก็เลยทำให้ไอ้คนเหล่านี้ flow state ได้บ่อยขึ้น และเข้าได้บ่อยกว่าคนอื่น แล้วทำเงี้ยไป ห้า ปี สิบ ปี ไอ้คนกลุ่มนี้ก็เลยได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าคนส่วนมากเนอะไหมครับ เริ่มเห็นภาพไหมครับว่าทำไมวันนี้ให้สตาร์ทพร้อมกัน สมมติ สองคนนะ เงินเท่ากัน การศึกษาเดียวกัน เป๊ะเลยทุกอย่าง เหมือนกันทุกอย่างเลย ผ่านไป สิบ ปี ไม่เท่ากัน ถ้าคนหนึ่งเข้า flow state ได้มากกว่า ทุกอย่างคนนี้ดีกว่าหมดเลย การงาน การเงิน ความสุขทุกอย่างดีกว่าหมดเลย เพราะเข้า flow state ได้บ่อยกว่า ในขณะที่คนนี้ สิบ ปีเหมือนกัน ได้น้อยกว่า ถ้าเลือกได้คุณอยากเป็นคนไหน คุณอยากเป็นคนที่ทำน้อยได้มากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกเข้า flow state ให้ได้ เริ่มต้นจากมีสมาธิ อ่ะ ทีนี้เนี่ยจะเข้า flow state ได้ยังไง ตั้งใจฟังดีๆนะครับ flow state จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณต้องใช้ทักษะมากขึ้นเป็นพิเศษ แต่ไม่ใช่มากเกินจนทำไม่ได้ยากนะครับ และความยากหรือความท้าทายนั้นก็มากเป็นพิเศษ แต่ไม่ใช่มากเกินไปจนคุณทำไม่ได้ ตัวอย่างนะครับ เช่น สมมติว่าผมเป็นนักบอลทีมชาติไทยแล้วกันสมมตินะ แล้วเนี้ยผมต้องไปเตะกับทีมเด็กป หก ผมเป็นนักบอลทีมชาติไทย ทักษะผม ดีใช่ไหมครับ ความท้าทายมันน้อยมากจริงไหม ผมก็จะไม่สนุก ผมจะรู้สึกเบื่อหน่ายด้วยซ้ำไป แต่กลับกัน วันนี้ผมเป็นนักบอลทีมชาติไทย แล้วผมต้องไปแข่งกับสมมติอาร์เจนตินาแล้วกันนะ คือมันเก่งกว่าเรามากเหลือเกินจนแบบมันก็จะเกิดไม่ใช่ flow state นะเนี่ย จะเกิดความเครียด อาจจะโดนไป สิบศูนย์ อะไรเงี้ย คือแบบไม่ไหวแล้วคือเครียดเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ย flow state จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทักษะผมได้ใช้นะ กับคนที่อาจจะทีมอาจที่อาจจะทีมที่ฝีมือใกล้ไล่เลี่ยกัน เก่งกว่านิดหน่อย อันนี้จะเข้า flow state ได้นะครับ ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าฉันเข้า flow state แล้ว ง่ายมากเลยครับ ถ้าอาการนี้คุณมีเมื่อไหร่ปุ๊บ แปลว่าคุณเข้า flow state แล้วคือ คุณทำอะไรบางอย่าง แล้วมันแบบว่าผ่านไปมารู้ตัวอีกที อ้าว เฮ้ย ดูเวลา อ้าว มืดแล้วเนี่ย หรือแบบ อ้าว ไม่ได้กินข้าวเที่ยง ไม่ได้กินข้าวเย็น มันเพลินมากเลยจนแบบว่าความหิวหายไปเลย อันเนี้ยคือ flow state ครับ ทุกคนเคย ผมมั่นใจว่าทุกคนเคย อ่านหนังสือ ดูอะไรเพลินๆ จนแบบทำอะไรบางอย่างเพลินๆ จนเกิด จนแบบว่า เฮ้ย ลืมกินข้าว เฮ้ย แบบลืมไปรับคนนั้นคนนี้ เฮ้ย แบบรู้ตัวอีกทีมืดแล้ว เคยไหมครับ อ่ะ อีกอันนึงระหว่างทำ ระหว่างที่คุณทำ คุณจะรู้สึกว่ามันสนุกและมันท้าทาย และที่สำคัญคือระหว่างทำคุณจะมีความสุขเลยครับ ถ้ามี สาม อย่างนี้เกิดขึ้น แปลว่าคุณเข้า flow state แล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมบางคนอย่างเช่น Warren Buffett อ่านหนังสือได้วันละประมาณ ห้าหก ชั่วโมง สำหรับเขามันคือ flow state ของเขาไงครับ เข้าไปแล้วมันก็เป็นภวังค์เนอะไหมครับ จำได้ไหมครับ มันต้องอาศัยทักษะ แล้วมันต้องท้าทาย คุณว่าคนอ่านหนังสือวันละประมาณ ห้าร้อย หน้าได้ทุกวัน ถ้าไม่ enjoy จะทำได้ไหมครับ มันต้อง enjoy จริงไหมครับ ทำไมอีลอน มัสก์ถึงแบบว่านอนนอนในโรงงานได้ สำหรับเขามันคือสนุกเนอะไหมครับ ปิดท้ายด้วยคำคมของโทนี่โรบินส์นะครับ เกี่ยวกับโฟกัสเขาบอกว่า The key is to focus on where you want to go, not on what you fear. กุญแจสำคัญคือให้โฟกัสว่าคุณอยากจะไปที่ไหน มากกว่าว่าคุณกลัวเรื่องอะไร เหตุผลที่คนไม่ค่อยไปไหน เป็นเพราะว่ามันมีระหว่างโฟกัสว่าฉันจะไปไหน กับฉันกังวลอะไร ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไอ้กังวลอะไรมันใหญ่กว่าปุ๊บ คุณจะไม่ได้ไปไหนสักที แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป้าหมายคุณชัดเจนมากพอ ยิ่งใหญ่พอ ใหญ่กว่าความกังวลนี้ คุณก็จะเดินหน้าไปข้างหน้าได้ครับ และนี่คือ The Growth Lab ในวันนี้นะ เป็นไงครับ ชอบเนื้อหาแบบนี้ไหม คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ฟังเรื่อง Flow State แล้วเป็นไงบ้าง ใครเคยเข้า Flow State บ้าง แชร์ข้างล่างได้นะครับ และถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหาเนี่ยมีประโยชน์ต่อคนไทยนะครับ ถ้าคนไทยเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยประเทศชาติเราจะเจริญขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะ แนะนำว่าช่วยเราได้ดังต่อไปนี้ครับ ด้วยการมี engagement กับคลิปคลิปนี้ครับ เช่น กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะครับ กด Super Thanks นะครับ พวกนี้มันจะทำให้คลิปนี้มีคนมองเห็นมากขึ้น ผมมั่นใจว่าประเทศชาติเราก็เจริญขึ้นนะครับ ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคน Take care สวัสดีครับ